อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแก่เด็กๆทุกท่านนะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนกุรอานีค่ะ กับมุอัลลิมะห์กะนะนะคะ เด็กๆคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ย มุอัลลิมะห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ เด็กๆ เด็กๆทานข้าวหรือยังคะ เด็กๆต้องทานข้าวเช้าด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ เข้าสู่บทเรียนให้เด็กๆอ่านดุอาก่อนนะคะ นี่คือมือ นี่คือมือ นี่คือมืออัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา สองมือเราไว้ขอดุอา
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. โอ้อัลลอฮ์โปรดทรงเปิดอกของข้าพระองค์ประทานความมั่นใจ ความพอใจและความกล้า และทรงผ่อนภาระของข้าพระองค์ และทรงแก้ปมความบกพร่องจากลิ้นของข้าพระองค์ด้วยเถิด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Ar-Rahmanir-Rahim ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน Yang menguasai hari pembalasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดัตและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ Hanya kepada Engkaulah kami menyembah dan hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. ขอพระองค์ทรงแนะนำซึ่งข้าพระองค์เส้นทางอันเที่ยงตรง Tunjukilah kami jalan yang Lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา มิใช่ในทางของพวกที่ถูกกริ้ว และมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด Iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau anugerahkan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai Yahudi dan bukan pula jalan mereka yang sesat Nasrani.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
เรามาเริ่มต้นเรียนกันเลยนะคะ กับฮูรุฟสองฮูรุฟค่ะเด็กๆฮูรุฟแรกก็คือยีมค่ะยีมยีมดูปากมาลิมานะคะยีมยีมยีมค่ะเด็กๆฮูรุฟต่อไปนะคะอาลิฟอาลิฟอาลิฟดูปากมาลิมานะคะอาลิฟอาลิฟอาลิฟ ค่ะเด็กๆยะ อาจีมถ้าฟัตฮะอยู่ข้างบน ออกเสียงว่า ยะ อาลิฟ ออกเสียงข้างบนฟัตฮะอยู่ข้างบนออกเสียงว่า อา ยะ อา ยะ อา ยะ อา อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆยะ อา ยะ อา ยะ อา โอ้เก่งมากค่ะเด็กๆก่อนจากกันวันนี้ ให้เด็กๆสวมแมส หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆนะคะขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองนะคะเด็กๆสำหรับอาลิมะเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบายอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์